พระจันทร์ เห็นพระจันทร์ไหม เห็นพระจันทร์ไหม มีแมวดื้อๆ แมวดื้อๆ ไอ้แมวดื้อ นั่งมองคนอื่นเขาอึ นี่ลูกหมูอึนี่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 โจทย์นี่โจทย์ โจทย์แอบมอง โจทย์แอบมองอยู่ลูกหมูรู้ตัวเปล่า เฮ้ย หมูเอ้ย รู้ตัวเปล่านี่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 พี่ยุ พี่ยุแอบมองอยู่ พี่ยุแอบมองอยู่ ดู ตาเขม็งเลยตาเขม็งเลย <laughs> เฮ้ยแอบถ่ายหรือเปล่าแม่เปล่าตั้งใจถ่ายรูป แม่ตั้งใจถ่ายเลยจ้า นี่ตั้งใจถ่ายเลย นี่นี่เธอทำไมเธอทำหน้าทำตาอย่างนั้นละเยอะ เยอะ เยอะทำไมทำหน้าทำตาแบบนี้ เยอะแม่เห็นนะ แม่เห็นนะเยอะว่ายุทำอะไร ยุทำอะไรอยู่ ซูม อ่ะลูกหมูอะ ลูกหมูพี่ยุเขาแอบมองเธออยู่เธอรู้ตัวเปล่า ว้าว ว้าว ลูกหมู ดูพี่ยุดูยังไม่เลิกมอง ยังไม่เลิกมอง ยังไม่เลิกมอง ยังมองยังจ้องอยู่จ้องจ้อง จ้อง ว้าวเฮ้ย เฮ้ย เอาน้องนัดเธอกระโดดข้ามหัวแม่เลยนะเธอ เธอพวกเธอ นี่แม่ทำป่าให้แล้ว <laughs> แม่ทำป่าให้แล้ว แม่จะเนรมิตห้องนี้ให้เหมือนป่าให้มากที่สุด เดี๋ยวจะขนอิฐหินดินทรายขึ้นมาชั้นห้า เฮ้ยอย่าไปกัดต้นไม้แม่นะเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกหมู อย่าไปกัดนะเงินไหลมาของแม่นะ แม่ตั้งไว้ที่หน้าต่างเลยเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์ ดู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 เขาบอกไอ้ ดูก็จ้องมองน้อง แล้วแม่ก็คิดมากเลยนะเนี่ยมันจะตอบกันไหมดูดู ดู ดู นี่ลูกหมู เอ้ยดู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 ทำหน้าทำหน้าทำหน้า มันตามมันตามมันตาม มันวิ่งหนีไปแล้ว วิ่งหนีไปแล้วเดี๋ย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 ว วิ่งหนีไปแล้ว ตามลูกหมู ตามลูกหมูเดี๋ยวแม่เปิดไฟแม่เปิดไฟ ตอนนี้ตี 5แล้วตอนนี้ตี 5แล้ว น้องนัทน้องนัทน้องนัทมันคลึก มันคลี่แล้วมันก็เลยคลึกลูกหมูก็แล้วเดี๋ยวดูดู ดอลลาร์วิ่งตีโค้งโอ้ย วิ่งตีโค้งฟืดเลย บ่นบ่นบ่นว่างแหวงว่างแหวง ว่างแหวง บ่นบ่นบ่น บ่น จ้องจ้อง <laughs> หน้าจ่อยๆทำตาปิ๊บปิ๊บ อ้าวนี่น้องนัทน้องนัทน้องนัท น้องนัท ผู้สังเกตการณ์ สังเกตการณ์ เอ้ย